มะเร็งภัยร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกและยังเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งในประเทศไทยที่ทำให้คนเสียชีวิตและมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นทุกป,ปีดังนั้นการดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญผลิตภัณฑ์ดิลิเซลเบต้ากรูแคนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันมีเบต้ากรูแคน ช่วยบล็อกกำจัดเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามหรือแพร่กระจายเข้าสู่ระบบเลือดและน้ำเหลืองและยังช่วยเพิ่มการทำงานของเม็ดเลือดขาวเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็งช่วยตา้านอนุมูลอิสระสูงช่วยให้ผู้ป่วยมะเร็งฟื้นตัวได้ดีลดอาการข้างเคียงจากการให้เคมีบําบัด และยังมีผลงานวิจัยพบว่าสารแอสตาซันชินมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าเอนไซม์คิวเทมากถึง800เท่าสูงกว่าวิตามินซี6 0 0 0เท่าและยังสูงกว่าวิตามินอ e, ี5 5 0เท่าดิลิเซลเบต้ากูแคนช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมระดับเซลล์อีกทั้งยังได้ค้นพบ และวิจัยเกี่ยวกับสารอาหารบำบัดนำเข้าจากต่างประเทศเป็นสูตรเข้มข้นจากธรรมชาติแท้มีสารต้านอนุมูลอิสระและมีค่าการดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ดีผ่านกระบวนการผลิตที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะและทันสมัยซึ่งหลับในการวิจัยได้รับมาตรฐานระดับสากลผ่านมาตรฐานและการรับรองจากองค์การอาหารและยา GMP h ฮาลาน ISO IEC 17025มาตรฐาน FDA มีระบบการผลิตที่ดีมีความปลอดภัยและได้มาตรฐานทุกขั้นตอนด้วยระบบควบคุมคุณภาพเพราะเราใส่ใจสุขภาพคุณส,สร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและห่างไกลจากโรคมะเร็งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดิลิเซล เบต้ากรูแคร์